สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่องโท Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวจี้เครื่องรางแกนแม่เหล็กกักขังนะครับ skill ของมันนะเมื่อตก landmark ของฉัน หรือก่อสร้างโดยตรงนะครับ โอกาส เก้าสิบเปอร์จะดึงฝ่ายตรงข้าม ภายในระยะนะครับ หน้าหลัง สี่ ช่องมาตกนะครับ แล้วก็ขังคุกนะครับ ก็ขังกรงคล้ายๆกับหมวกสงกรานต์นะครับ skill skill ยกเว้นทั้งหลายแหล่ของฝ่ายตรงข้ามจะไม่แสดงผลนะ กรณีที่ดูติดนะครับผม ผมจะเล่นกับบีไฮยองรันละกันนะครับผม โดยจะใส่หมวก หมวกป้องกันไปนะ หรือหมวกกำแพงเหล็กนั่นเองนะครับ แล้วก็โดนก๊อปปี้ราชาบริจาค แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบกระโดดนะครับ หรือแปนสปริงนั่นเองนะครับ ก่อนที่ผมจะไปรีวิวนะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อนะครับ น้ำยานะ น้ำยาราคา ยี่สิบเก้า บาท จะไปดีแสงเกียรติยศแกนแม่เหล็กกักกันนะครับ ดูซิว่าผมจะได้ออฟอะไรนะ ชำระเงินสำเร็จนะครับ ปั๊บ เดี๋ยวไปแลกก่อนนะ อ๋ออ๋ออ๋อ มันต้องไปรับก่อน ถ้าได้ป้องกันห้าสิบจะดีมากๆเลยนะ อ่ะ มาแล้ว คือ แลกแล้วไอเทมจะไม่หายนะครับ คือจี้จี้แกนแม่เหล็กกักขังเนี่ยจะไม่หายนะ แต่ว่าน้ำยาน่าจะหายนะ อ่ะ แลกนะครับ ปั๊บ ปั๊บเข้าไป มา เรามารวมกันนะ ดูซิว่ามันจะได้ออฟอะไรนะครับ ก็มีนะครับ เมื่อติดตั้งหลุมดำ มีโอกาสเจ็ดเปอร์จะสุ่มเก็บค่าพันทางนะครับ คูณสองคูณสี่คูณแปดนะ แล้วก็มีออกเกาะแปดสิบนะครับ ป้องกันห้าสิบ แล้วก็มุดหลุมยี่สิบนะครับ ผมอยากได้ ป้องกันนะครับ ป้องกันถือว่าน่าจะดีสุดนะ ไป ดีเลย โชะไป ป้องกันห้าสิบลูก ป้องกันห้าสิบ ป้องกันห้าสิบ โอ้โห ได้ออกเกาะแปดสิบ อ่ะ ก็โอเคอยู่นะ ไป เราเอาไปเล่นกัน เล่น ห้องธรรมดาก็พอเนาะ เดี๋ยวตอน stream ค่อยเอาไปลงหลีกเพชรแล้วกัน
ยินดีต้อนรับค่ะ
อื้อหือ เจอใครเนี่ย
เริ่มเกม
มาเป็นภาษา
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อนเย้
ภาษาญี่ปุ่นเลยอ่าเจอกับนาเดียนะครับ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ได้เล่นเป็นคนแรกนะครับ โอ้โห นาเดียมาในสายดักจ้า ไป เราไปก่อนเลย
Double สิบสอง
มาดูซิว่า แผ่นสปริงเราติดดีไหมติดจ้าติดเลยครั้งแรก อย่างว่าละแผ่นสปริงมันตั้งแปดสิบเปอร์เนาะมีโอกาสติดสูงอยู่แล้วล่ะ โอ้โหเยี่ยมไปเลย เคลื่อนที่ไปแถว สวยงาม การเปอร์ก็ดูดีอยู่นะแต่ว่า เขายังอยู่ในนี่นะ เขายังอยู่ใน พื้นที่จุดสตาร์ทนะครับ ใบแดนของฉัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ชาร์จไหม อือหือเงียบกิ๊บ <laughs> เอาอะไรไงเอาอะไรไง แหมไม่ชาร์จไม่ห่อหือเดินอากาศเลยนะบีฮยองรันเรา skill ของบีฮยองรันเนี่ยหลายคนก็คงจะรู้กันนะก็นั่นแหละถ้าตก landmark นะครับโอกาสห้าสิบเปอร์ จะชาร์จพลังอ่าแล้วก็โอกาสหกสิบห้าเปอร์จะห่อเหินเดินอากาศนะครับแล้วก็มีป้ายสี สองครั้งนะครับ
สี่
เฮ้ยเดี๋ยว
ตาฉันแล้ว
นาเดีย นาเดียมันยังไม่มีแลนนะยังไม่มีเงาอ่ะมันเลยบอกไม่ได้นะครับใบแดงของฉัน
ที่จะย้าย
ชาร์จนะครับชาร์จ ดูกันไปก่อนติดหมวกป้องกันนะครับติดหมวกป้องกัน เดี๋ยวเราวางนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
โชะก็ไปหมวกป้องกันหมดแล้วนาเดีย คือเราชาร์จแล้วแปนสปริงเรากลับมาแล้ว
ตาฉันแล้ว
คือ นาเดียเขายังไม่มีแลนน่ะ อ้าว <laughs> เราก็ถอยไม่เอาอะไรเลย เขายังไม่มีแลนไม่มีเงาอ่ะ
แปด
จะทำให้ดูไม่ได้นะครับ
ตาฉันแล้ว
เบิ่นละเบิ่นละ ไฟแดงจันเขายอมเราเลยอะนาเดียไม่สู้เราเลยนะดูกันไปก่อนทีนึง อ่ะ เนี่ยถ้าดูติดนะครับจะขังกงเนี่ย ถ้านะครับถ้านะครับถ้าสมมติว่าเขามีเงาเนี่ยนาเดียเขามีเงาเขากลับกลับเงาไม่ได้นะ ใครมาส่องเราเนี่ย ขอดูกันนะดูได้ไหมเนี่ยโอ้ดูไม่ได้เหรอ เออไฟแดงฉัน
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
<laughs> เล่นอยู่คนเดียวเราโอ้โห แผ่นสปริงมันออกนะมันเลยไม่ไม่ห่อหือเนื้ออากาศนะครับ เออ แม่ไม่ออกก็ เออถึงแป้นสปริงไม่ออกมันก็ไม่ห่อหือเนื้ออากาศอ่ะจะหมดแล้วคู่คีเรา ชาร์จนะครับชาร์จ ดูดเข้าไปก่อนทีนึง
มา
โชะเข้าไป ยอมแล้วไหมเนี่ย อือหือขาย
ยอด
ยอมล้มละลายเลยนะ บอกเลยอ่ะจี้นี้นะครับ <laughs> สายป้ายสีทั้งสายยกเว้นอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ เจอเข้าไปนี่เป็นง่อยเลยนะครับ ถ้าดูดติดนี่คือเป็นง่อยเลยนะ
ยินดีต้อนรับค่ะ เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่ะ เจอกับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ลิลิจ้า โอ้โหลิลิตนี่ปุกยังโหดเลยนะ ลิลิตได้เปิดก่อนนะครับใส่ไก่มาด้วย ส่วนของเรานะครับใส่ ใส่ ใส่โดนบริจาคมานะวิ่งมายึดไหมเนี่ย ยึดเมืองลิลิตลิลิตลิลิต ลิลิตวิ่งมาจุดสตาร์ทเจอเรายึดไปแล้ว ก็ทอยตกเมืองตัวเอง ตกเมืองตัวเองที่เอ้ยตกเมืองที่เคยเป็นของตัวเองเอออ่ะโดนเราออกนะครับโดนเราออกวางหลุมดำไปแล้ว ถอยก้าวไปทีนึง เดี๋ยวเราจะไปหมดบัฟเนี่ย
ฉันแล้ว
หมดบัฟแล้วนะหมดบัฟแล้วเดี๋ยวเรา ไปก่อนไปก่อน
สิบสอง
เคลื่อนที่ไปในแถวมีหมวกป้องกันมาเปล่า ขอดูก่อนนะไม่มีหมวกป้องกันนะครับ โดดเข้าไปทีนึง ดูดเข้าไป ขังกงไหม โชะเข้าไปเอ้า โดนบริจาคเรายึดนะครับยึดเมืองแพงแล้วนะอ่าเดี๋ยวเรา
ฉันแล้ว
โอ้โหโอ้โห เออ
ออปชั่นพิเศษ
เคลื่อนที่ไปในแถว
กรุณาเลือกพื้นที่
เอาตรงนี้แล้วกัน
ขาย
โอ้โหแผ่น แผ่นเราไม่ติดนะตัดกัดอืม
ยอด
ล้มละลายเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับดูขังกงเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันอีกทีใน stream นะครับเอาไปลงหลีกเพชรให้ดูนะว่าจีนี้มัน มันเยี่ยมแค่ไหนนะครับแต่ที่จริงอ่ะมันเคยมาใน ในรางวัลครอบครัวประจำสัปดาห์ละเออมีเคยมีคนเอามาเล่นแล้วล่ะแต่ว่ามันเพิ่งจะมาเป็นจี้นะครับเป็นจี้นี่แหละอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย